ผมรับได้
คือบ้านสภาพขนาดนี้ อาหารแบบ ห้องน้ำเหม็น สกปรก แม่คุณอยู่ได้ยังไงอะ
ถึงแล้วคุณเนี่ย บ้านผม แม่ผมกลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก โอ้ยแม่คิดถึงลูกจังเลย
ครับ อ๋อ นี่โมแฟนผมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวยจังเลยลูก
เอ่อผมว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่า คุณคงเหนื่อยแล้วเนาะเดินทางมาเหนื่อย เข้าบ้านกันแม่
ไปเข้าบ้านกันลูก ตอบลูก กับข้าวเสร็จแล้วนะ มากินข้าวกัน มามากินข้าวกันลูก
อ่ะคุณทานข้าวกัน ฝีมือแม่ผมเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลยนะใครได้กินรับรองติดใจ
กินเยอะๆเลยนะลูก
ครับ
กินเยอะๆนะลูก
เอ่อ ที่นี่ไม่ใช้ช้อนกลางกันเหรอคะ
อ่า
เอ่อ ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะหนู
เออ คือไม่หิวแล้วค่ะ พี่ต๊อบคะ ห้องน้ำไปทางไหนคะ
ข้างหลังอะคุณผมมาส่งไหม
เออ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปเองค่ะ
กินข้าวกันครับแม่ ฝีมือแม่เนี่ยอร่อยมากเลย
กินเยอะๆนะลูก
ครับ คุณ ไม่เข้าน้ำมาเหรอ
ไม่ละ หายปวดท้องละ
เดี๋ยว ผมเข้าใจนะว่าคุณน่ะ ไม่ชอบสภาพบ้านผม คุณมีอะไรอ่ะคุณพูดตรงๆได้เลยนะ ผมรับได้
คือบ้านสภาพขนาดนี้ อาหารแบบ ห้องน้ำเหม็น สกปรก แม่คุณอยู่ได้ยังไงอะ
ผมขอโทษ คืนนี้ คุณทนนอนไปก่อนได้ไหมอ่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาคุณกลับ เราเพิ่งมาถึงอ่ะ ถ้าจะให้กลับกันเลยก็ผม กลัวแม่เสียใจอ่ะ
คุณฟังฉันนะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมายความว่า คุณปล่อยให้แม่คุณอยู่คนเดียวได้ยังไง ฉันจะพาแม่ไปอยู่กับเรา
นี่คุณไม่รังเกียจแม่ผมเหรอ
ฉันรังเกียจแม่คุณทำไม เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แม่คุณก็เหมือนแม่ฉัน เราไปหาแม่กันเถอะ
ไป
แม่คะ คือหนูกับพี่ต๊อบตกลงกันแล้ว ว่าจะพาแม่ไปอยู่ในเมืองกับเรา
ขอบใจมากนะลูก แต่แม่ว่า แม่รักและผูกพันกับบ้านหลังนี้ แม่ขออยู่ต่อที่นี่นะ ลูกสองคนกลับไปเถอะ ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็กลับมาเยี่ยมแม่ด้วยนะลูก
ค่ะ พี่คะ แถวนี้มีช่างไหม จะให้มาซ่อมบ้านและห้องน้ำ
นี่สิคุณ เดี๋ยวผมเรียกให้นะ ขอบคุณมากนะที่รัก ผมเลือกคนผิดจริงๆ